เมื่อวานผมไปงาน เนชั่น 12 ปี Nation Channel ที่เซ็นทรัล ลาดพร้าวปรากฏว่าก่อนจะเดินขึ้นไปชั้น
อืม
5 เนี่ยชั้น 1 เด็กมัธยมมานั่งรอยืนเกาะระเบียงรั้วพอผมเดินผ่านผมก็นึกว่าเขาจะมารอผม
อืม
ทำเสียงกิ๊กก๊ากเหมือนคนมารอศิลปินเงี้ยอ๋อปรากฏไม่ใช่ปรากฏว่า
อืม อืม
K-Bank กสิกรเนี่ยเขาทำการเปิดตัว บัตรATM แล้วก็เดบิตโดยเป็นบัตรที่เซ็นลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการกับ Hello Kitty
สีมันโดดมากเลยนะเขียวกับชมพูเนี่ย
บัตร ดำเขียว
เออ
มีหัวแมวชมพู
ชมพู
มันไม่เข้ากันเลยเนอะ
อืม
มันไม่เข้ากันเลยมันหมดเกลี้ยงแล้วก็มันก็มีคนมากมายมหาศาลที่ไม่ได้อันนี้ต้องขอชมทางแบงก์กสิกรก่อนว่าจะเห็นด้วยจะไม่เห็นด้วยแต่โจทย์เขาถูกคือ
อืม
อันแรกเลยคือ Paul Frank ขายไปเป็นแสน
อืม
ตอนต่อมาไม่นานมานี้เป็น
Angry Bird
Angry Bird อันนี้ก็เปิดตัว Central World ก็คิดว่าจะไม่ work ก็ขายไปหลายแสน ตอนนี้ก็มาคิตตี้อาจารย์ปีเตอร์กันบอกว่าสีมันไม่ค่อยเข้ากันมันก็หมดไปอีกแล้วเป็นแสนและแอบบอกมานะครับอันนี้ความลับเขาไม่ให้มาบอก ครั้งต่อไปเขาซื้อโดราเอมอนเข้ามาเป็นตัวที่4แต่ประเด็นคือทำไมบัตร credit card อยู่กับตัวการ์ตูนถึงไปด้วยกันได้ขอฟันธงว่าเขาจับตลาดเด็กวัยรุ่นหรือเปล่า
ตรงนี้ผมมองว่าเขากำลังจับและไล่อารมณ์ไปหาเด็ก นะครับเขาใช้คำว่า opinion leader นะฮะเป็นผู้นำทางความคิดเนี่ยนะเป็นตัวนำเข้าไปว่าจับ target group ที่เป็น niche เข้าไปเรื่อยๆ ตรงนี้เขาเรียกว่า segmentation หรือการจับที่ position ตำแหน่งไหนเฉพาะ
Segmentation
segmentation seg นะครับแบบนะไม่ใช่
SEG
x นะไม่ใช่แบบว่า sex นะ
ถ้าเป็น sex sex S X เนี่ยจะต้องเป็นน้องอ้อยเอาอีกมาอยู่บัตรเครดิต
seg เนี่ย ไม่ใช่เกียงอ่ะ
ไม่
เกียงเรียบร้อยนะเกียงเรียบร้อยนะ
ขายไม่ได้ แล้วอย่างนี้บัตรเครดิตกับตัวการ์ตูนอ่ะ มัน
มันค่อยๆลดไปถ้าเกิดอย่างที่คุณเกียงบอกว่าตัวสุดท้ายจะเป็นโดเรมอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขากำลังเอาไอ้
เขาบอกมาเองเลย
นะเขากำลังอะไรครับเขาเล่นกับ target group เนี่ยที่มันเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับเป็นเด็กลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรกสิกรฉลาดมากในการจับลูกค้าเนี่ยเฉพาะกลุ่มโดยการจำกัดว่าบัตรเครดิตที่หน้าตาพวกนี้จะมีอยู่ที่จำนวนที่เท่าไหร่เป็น collection item
แสดงว่าเล่นเป็นอารมณ์ limited แล้ว
limited ครับแต่ว่าเล่นความหลากหลายขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็มีการสะสมขึ้นมาเพราะฉะนั้นบัตรเนี่ยไม่ได้ตีค่าว่าเขาเล่นในเรื่อง technical ทาง finance ไม่ได้แล้วเขาเล่นในเรื่องของอารมณ์แล้วเล่น impulse base ความอยากความชอบการอยากจะมีส่วนสัมพันธ์ด้วย
ถามนิดนึง
ผมว่าผู้จะ
ถ้าเป็นคนอย่างอาจารย์เนี่ยจะต้องทำบัตร ATM ไม่ควรจะ match กับอะไรอะ
ผมเอา <laughs> ทีมอังกฤษดีกว่ามั้ง
ทีมเลยนะ
ทีมอังกฤษดีกว่ามั้ง
ที่ตกรอบไปเหรอ
ตกรอบไปแล้ว
เหตุผลคือ
นะ
เหตุผล
เพราะว่ามันดุดันดี
แต่มันตกรอบนะ
มันดุดันน่ะ
ดูดันยังไงอะ
มันเขาเรียกว่ามีความเป็นแมนสูง
ชกบัตรยื่นบัตรมายื่นบัตรมาให้เซ็น บัตรเครดิตเดบิตสิงโตคำรามมาแสดงถึงอะไร มาแสดงถึงอะไร
ความเป็นผู้ดีอังกฤษ
ความเป็นผู้อังกฤษ